ราศีเมษดาวศุกร์มหาอุดการเงินจะดีมีโชคมีลาภดาวอาทิตย์มหาอุดท่านจะมีโชคมีดวงดีดวงเฮง ดาวอังคารจุลจักรเข้มแข็งท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีขึ้นครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์นะครับการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะแป๊บๆก็ปีใหม่เมืองเขาแล้วนะครับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนนี้ก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องเลยนะครับรออยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบงามๆนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองคนเมืองเฮานะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนเมืองก็ได้ กูภาษาอู้คุยกันได้นะครับอยากฟังช่อง ภาษาไทยภาษากลางก็ดูที่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์นะครับ กำเมืองก็มีเรื่องดีๆรออยู่นะ ผมขอบคุณทุกท่านนะเป็นกำลังใจให้นะถ้าเจอผมตัวจริงที่ไหน ภาคเหนือนะตอนบนตอนล่างภาคกลางก็ดีนะผมก็เดินทางไปหลายที่นะครับเจอกันมาได้ฮะทักทายกันได้นะครับผมมีของรางวัลพิเศษมอบให้สำหรับ เอฟ ซี ที่จำกันได้เนาะเป็นไหลน้ำพี่นะครับเครื่องราง ของมงคลนะครับเสริมทรงหลายเรื่องนะครับสีผมขึ้นภาพให้เนาะเป็นสี สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลาภด้านการแข่งขันโชคลาภแบบลอยๆลาภฟลุกๆนะ เสริมเรื่องของการงานการเฮียนด้วยนะครับ แล้วก็สีเขียวครับส่งเสริมเรื่องของการทำมาค้าขายนะ เจรจาค้าคล่องแล้วก็โชคลาภด้านการค้าขายนะครับการเงินการทอง แล้วก็สีดำครับเรื่องของเสริมทรงสุขภาพแล้วก็ความแคล้วคลาดปลอดภัยโดยตรงรวมถึงเป็นว่าป้องกันคุณใส่ได้ตัวนะครับ มีสามสีให้เลือกครับเจอกันที่ไหนทักทายกันได้ผมให้ฟรีๆนะครับไม่ได้ขายจำหน่ายแต่อย่างใดมีหลายอันอยู่นะครับช่วงนี้ที่คนขอหนักก็คือสีเขียวเนาะก็ว่ากันครับเจอกันทักทายได้ครับพร้อมส่งมอบความเป็นสิริมงคลให้ครับกูท่านนะครับ ในเดือนนี้มีดาวใหญ่หลายดวงเลยนะครับ วันที่สองเมษายนครับดาวพระศุกร์ใหญ่นะครับเป็นอุดมหาอุดดาวกำลังหนักสุดในรอบปีนะครับมีหลายเรื่องนะครับเรื่องของการเงินความฮักนะหลายราศีดีขึ้นนะครับ ต่อมาวันที่สิบสามเมษายนครับดาวพระอาทิตย์นะ ดาวแห่งพระอาทิตย์เนี่ยความฮ้อนเนาะจะเป็นมหาอุดนะสิบสามเมษายนเป็นต้นไปนะจะฮ้อนละนะเป็นเรื่องดีๆ เรื่องของวาสนา หลายราศีนะครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับจะโดดเด่น ก้าวกระโดดเลยนะครับต่อมาสองเมษายนครับดาวพระเกตดาวบุญใหญ่นะโชคลาภนะจะใหญ่มาละ เป็นดาวที่ส่งเสริมหลายลัคนาราศีเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับเรื่องของโชคลาภเนาะ แล้วก็วันที่สามเมษายนครับดาวพระอังคารใหญ่ละ กำลังอ่อนมาน้อยนะก็มีหลายเรื่องยังดีอยู่นะครับหลายราศี แล้วก็วันที่เจ็ดเมษายนนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ใหญ่ของกำใหญ่มาแล้ว เป็นตำแหน่งที่ยังเป็นสิริมงคลอยู่นะครับหลายราศีเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ลัคนาราศีเมษครับหรือท่านใดตีบะฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูตีราศีเมษครับผู้ที่เกิดราศีเมษคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบสามเมษายนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีเมษครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาท่านเองครับดาวพระอังคารตัวแทนดาวคือเลขสามนะครับพิมพ์เลขสามรัวๆเก้าตัวครับ ได้เก้าคือดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับและก็ท่านต้องการพรอันอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขสมหวังกู้เรื่องกู้ประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนนะครับเจ้าลัคนาราศีเมษ มีดาวพระอังคารครับดาวจุลวาสนาในเดือนนี้กันย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยแบ่งเป็นสองช่วงเวลานะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสามเมษายนช่วงนี้ดาววาสนายังคงเข้มแข็งมาตรฐานดีเพราะว่า ลงมาจากเป็นมหาอุดแล้วนะเป็นอุจจาภิมุขยังคงดีครับอยู่ที่เรือนลาภะ ช่วงหนึ่งถึงสามเมษายนเนี่ยดวงดีมีโชคมีลาภนะครับวาสนาเด่นนะครับยังเกี่ยวข้องกับโชคลาภลาภผลลาภร้อย การใช้ชีวิตในบ้านถือว่ามีความสุขโดยรวมนะครับดีนะครับ ทั้งนี้ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะตัวนะความหมายดีนะจะไปฝังตกใจเดียว หนึ่งถึงสามเมษายนเนี่ย มักจะมีความแคล้วคลาดความปลอดภัยในการเดินทางได้โชคลาภได้โชคความสำเร็จในการเดินทางการติดต่อประสานงานทางไกลครับรวมถึงเจ้าลัคนาราศีเมษช่วงนี้จะมีเกณฑ์สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับเสาร์สี่เมษายนเป็นต้นไปดาววาสนาง่ายครับนะครับง่ายเขาแล้วมา ตกอยู่ที่เรือนวินาศอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้หมายถึงเรื่องของ เรียกว่าอารมณ์เนาะอารมณ์พอดาวพระอังคารเป็นเรื่องของอารมณ์ครับบางครั้งเรารู้สึกว่า ใจห้อนขึ้นนะครับแล้วกับ ความหมายดีก็มีอยู่นะความหมายดีก็คือว่ามักจะแก้ไขปัญหาก่อนหน้านี้ได้ครับเรื่องของสุขภาพร่างกายเช่นเดียวกันนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้ามองเรื่องของค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันอยู่เรื่องวินาศหมายถึงว่ามันมีรายจ่ายหนักขึ้นรายจ่ายเกี่ยวกับ การดูแลตัวเก่าหรือว่าคนในครอบครัวที่หนักขึ้นนะครับระมัดระวังรวมถึง ถ้า แบบประมาทเรื่องของการเดินทางไกลนั่นแหละครับแต่ว่ามีโชคลาภก็มีอยู่นะเพียงแต่จะ เก็บรักษาโชคลาภลาภผลหรือว่าผลประโยชน์ในช่วงปลายเดือนมักจะรั่วไหลนะครับก็ต้องวางแผนการใช้เงินสำคัญนะครับใช้สตังค์ของเขาเนาะแต่ถือว่ามีช่วงเวลาต้องระมัดระวังพิเศษช่วงวันที่เจ็ดถึง แปดเมษายนครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์นะเจริญพันธุมาอ่อนนะอยู่ที่เรือนวินาศนะครับช่วงนี้ของเจ้าลัคนาราศีเมษหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลในช่วงที่เจ็ดถึงแปดหรือว่า เรื่องของสุขภาพตัวเก่าตัวครับเรามาระวังเรื่องของการเดินเท้าหรือว่าอุบัติเหตุตั้งน้ำนะครับวันที่เจ็ดถึงแปด ถ้าหูดวงก่อนเราจะได้แบบประมาทแล้วก็วางแผนชีวิตได้ดีนะครับ การงานครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและการหน้าที่ครับ ในเดือนนี้ก็ยังมาตรฐานเดิมเป็นราชาโชคเป็นเออเป็นเกษตราธิบดีเดือนที่สองนะไม่ได้เสียนะดาวเข้มแข็งนะ แล้วก็ดาวอยู่ที่เรือนลาภะนะแต่ ดาวเดินเร็วนะมีว่ามีงานดีมีโชคลาภลาภผลหรือว่างานเนี่ยมันจะคล่องตัวขึ้น อิดขึ้นได้สตังค์หนักขึ้นนะการเงินการทำมาหาเงินจากงานเนี่ยได้สตังค์ดีเร็วขึ้นนะครับใครทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าสิทธิพิเศษในการทำงานนะครับแต่ต้องลงมือเนี่ยลงมือทำนะครับรอบ่ได้เนาะแล้วก็ พระฤหัสบดียังเป็นราชาโชคแล้วก็เดินหน้าเต็มกำลังนะครับช่วงนี้ มองเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจใครทำงานประจำงานบริษัทเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังคนดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหานะกลุ่มลัคนาชนีนะเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวจะย้ายหนีแล้วนะเดือนนี้แหมเดือนนะครับที่ดาววาสนายัง ยังได้รับการช่วยเหลือการหนุนหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครทำมาค้าขายก็หมายถึง ลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่นะยังซื้อของคุณต่อเนื่องครับรวมถึง เรื่องของมีเกณฑ์การขายของออนไลน์ขายของทางไกลนะครับช่วงนี้ ขายหมวนขนาดครับเดือนเมษาตัวเนาะปีใหม่ไทยเฮานะครับ พระพุธครับเจ้าเรือนการสังคมตลอดเดือนนี้ยังเหมือนง่ายนะมา มาอ่อนกำลังแต่อยู่เดือนวินาศนะเป็นดวงชะตาพิเศษเฉพาะคุณนะครับคนอื่นเนี่ยจะเสียนะจะเสียหาย ระมัดระวังหลายเรื่องแต่ของคุณเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับการสื่อสารการได้รับการช่วยเหลือทางด้านการงานถ้าว่างานการสื่อสารมันติดขัดล่าช้าก็ก็ติดขัดแต่คุณจะแก้ปัญหาได้มีคนช่วยเหลือได้นะครับ งานการประชาสัมพันธ์การได้รับความช่วยเหลือจากเปิดโรงงานนะครับรวมถึงงานเก่าๆเดิมๆที่เคยมีปัญหาติดขัดคุณมายิบจับเนี่ยในช่วงตลอดเดือนนี้คุณจะได้นะครับเฉพาะคุณคนเดียวนะงานบริษัทเนี่ยคุณผลงานเป็นที่ประจักษ์ความโดดเด่นนะครับ การทำมาค้าขายก็ต้องมองว่า ก็ยังเป็นดวงชะตาพิเศษนะครับการสื่อสารกับลูกค้า ก่อนหน้านี้ตีเคยอู้คุยไว้นะอู้ไว้แต่บ่ซื้อสักเตี่ยนะมีเกณฑ์มาอู้คุยช่วงนี้ในเดือนนี้คุณจะขายได้ดีขึ้นนะครับขายของปิดกันขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ ส่วนเรื่องใครทำงานมีลูกน้องบริวารนะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามเมษายนต้องดูให้ดีครับลูกน้องจะสร้างปัญหาให้นะครับรวมถึงเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าตัวเอง ดูความถูกต้องเนาะลูกน้องเขานะฮะระมัดระวังหน่อย ส่วนวันที่สิบสี่เมษายนเป็นต้นไปกลับมาดีขึ้นนะครับส่วนเช้าลัคนาราศีเมษทันทีว่างงานอยู่หางานเนี่ยงานทำเนี่ยช่วงสิบสี่เมษายนเป็นต้นไปครับรอดาวใหญ่ครับนะ ช่วงต้นเดือนหนึ่งถึงสิบสามนะอาจจะยากน้อยนะสิบสี่เป็นต้นไปจะได้รับงานให้เนี่ยคือทำเป็นงานที่ดีที่สุดนะส่งเสริมวาสนาชะตาคุณทั้งการงานและก็การเงินครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สิน ในเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่สองเตี่ยเข้าไปเป็นสองช่วงเวลานะครับ ช่วงวันที่สองถึงหกเมษายนช่วงกว้างๆเนี่ยช่วงนี้เจ้าเรือนการเงินย้ายราศีนะเป็นอุดมหาอุดนะครับการเงินการหารายได้ดีแน่นอนนะครับเพียงแต่ยังมาตกอยู่ที่เรือนวินาศอยู่นะรายได้ดีแต่มีรายจ่ายตัวมารายได้ดีแต่ มีส่วนรั่วไหลต้องดูให้ดีครับรายได้เนี่ยถือว่าดีที่สุดในสิบสองราศีแล้วก็ในรอบปีนะครับในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยรายได้ดีครับเพียงแต่ มันมีรายจ่ายระมัดระวังนะครับพระศุกร์นะเรื่องของ กระแสเงินสดสภาพคล่องก็ต้องดูให้ดีนะครับใคร มีคนในครอบครัวก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของครอบครัวกันเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะ ใครทำงานในส่วนของการเงินนะครับแคชเชียร์ช่วงนี้ก็ดูให้ดีน้อยเนาะรายได้ดีแต่มีส่วนรั่วไหลใครทำงานประจำอ่ะดูให้ดีแล้วก็ค่าขายก็ถือว่าระมัดระวัง บัญชีรับจ่ายนะครับ ส่วนดาวใหญ่แห่งกรรมวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเป็นต้นไปช่วงนี้ การหารายได้ จะอ่อนกว่าช่วง สามอาทิตย์แรกนะครับเพียงแต่ รายจ่ายคุณบริหารได้นะรายจ่ายจะลดลงละในช่วงวันที่หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงหกเนี่ยรายจ่ายหนักขนาดนะครับรายได้ก็ดีขนาดนะวางแผนให้ดีครับ แล้วก็ส่วนบางช่วงบางเวลานะดวงชะตาคุณวันที่ห้าถึงหกครับดวงดีมีโจกมีลาภเป็นสตังค์ดีนะครับใครเป็นนักลงทุนนะครับ สิบเอ็ด สิบสามช่วงนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะเป็นช่วงเทศกาลพอดีเนาะก็ถือว่าการทำมาค้าขายช่วงนี้ขายขายของนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยขายม่วน แล้วก็ ทำว่าโชคลาภลาภผลด้านการเงินการลงทุนมีก็ก็มีนะครับตลอดเดือนนี้ ราหูมาตกวินาศกันมันมันยังส่วนโลไหลอยู่ครับวางแผนให้ดีเนาะ รายได้ดีอยู่แล้วครับวางแผนรายจ่ายแค่นั้นแหละครับคุณก็จะมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับเรื่องของคู่ครองคนฮัก ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วนะเดือนนี้ย้ายราศีอยู่ สองเตี่ยไปเป็นสองช่วงเวลาครับช่วงที่สองถึงหกเมษายนช่วงนี้ความฮักดีนะครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเวลาน้อยไปพ่องนะแต่เอาใจใส่กันหนักขึ้นดูแลสารทุกข์สุขดิบเอาใจใส่การทำมาหาเงินดูแลรายได้การหาสตังค์นะครับถือว่าความฮักดีนะครับ แล้วก็ต่อมาช่วงเสาร์เจ็ดเมษายนเหมือนต้นไปช่วงนี้ความฮัก ก็รู้สึกว่า ก็มีเวลาหนักขึ้นนะเพียงแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเกรงๆน้อยเราลองว่าอาจจะเอาใจใส่คุณหนักพิเศษคุณอาจจะรู้สึกเกรงน้อยนะแต่ถ้ามองความฮักนะหมายถึงว่ามันก็ถือว่าเอาใจใส่กันดีนะครับกับประคับประคองผ่านไปได้นะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีเมษท่านที่ยังโสดนะครับดูช่วง ดาวฮักใหม่ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามยังยังบ่อ่อนยังบ่เข้มแข็งครับยังอ่อนกำลังอยู่นะคนที่ยังโสดวันที่หนึ่งถึงสิบสามเมษายนเนี่ย คนฮักตัวเก่าครับรอดาวใหญ่ของวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยความฮักจะดีนี่ที่สุดนะพี่น้องว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงสุดนะครับ ดาวตำแหน่งมากุมหลักที่เนี่ยมีคนมา มาอู้คุยมาจีบคุณก็ได้นะครับช่วงปีใหม่ไทยพอดีเนาะปีใหม่เมืองด้วย ดาวจะนี่ถือว่ามีนะเข้ามาแล้วเนี่ยสนับสนุนคุณดีหรือว่าเพราะว่าชีวิตมันคล้ายๆกันนะอู้คุยกันม่วนอู้คุยกันได้นะครับเปิดใจอู้คุยกันได้แล้วก็ดูใจกันสักระยะนะครับเพราะว่าดาวแห่งการเป็นคู่ครองก็ยังตกอยู่วินาศอยู่เนาะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ว่าคำนะครับจะดีขึ้นครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพุทธะเรื่องของโชคลาภลาภผลที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้กันยาราศีอยู่หนึ่งเตี่ยเข้าไปเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งถึงสิบสามเมษายนครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ จรยกเข้ามาครอง เข้มแข็งนะครับตั้งแต่อยู่ที่เดือนวินาศนะช่วงนี้ก็มองว่าพยายามนะให้ถ้าได้โชคลาภก็แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไปนะครับ เลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็คือ เลขเกี่ยวกับของที่คุณหาอยู่ที่มันหายหรือว่าชำรุดแต่กำลังซ่อมแซมอยู่ซ่อมบ้านคือเลขทะเบียนบ้านซ่อมรถคือเลขทะเบียนรถนะครับหรือเลขห้าครับ ต่อมาสิบสี่เมษายนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระอาทิตย์จรยาราศีแหมกัมนะครับโยกเข้ามากลุ่มลัคนาเป็นมหาอุดครับ ช่วงนี้ถือว่า มีโชคมีลาภค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีนะช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับ หรือเลข สามครับ ส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนานะครับในเดือนเมษายนช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ดาวรองคือดาวราหูหรือเลขแปดและก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะครับช่วงนี้ดาวคือคุณธนโชควาสนาเนี่ยดาวเด่น คือดาวพระศุกร์หรือเลขหกครับ ดาวเด่นแห่งดวงคือดาวพระพุธ หรือเลขสี่ครับส่วนดาวรองคือดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามเมษายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทในกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ และการทำบุญเสริมดวงทางด้านโชคลาภช่วงวันที่สิบสี่เมษายนถึงสิ้นเดือนครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ